ครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเชียงกลางครับอยู่กับปลัดอาวุโสของอำเภอเชียงกลางซึ่งกองพันทหารม้าที่สิบแล้วก็กองพันทหารม้าที่สิบห้าเราก็นำข้าวกล่องนะฮะบางส่วนที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ที่อำเภอเชียงกลางที่ที่บ้านศพกรนะที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในระลอกที่สามครับนะอาวุโสครับมีความรู้สึกไงที่หน่วยทหารเข้ามาในพื้นที่ในวันนี้ครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอนะครับอนุญาตนะครับได้เป็นตัวแทนของทางส่วนราชการในพื้นที่ของอำเภอเชียงกลาง และก็พี่น้องประชาชนผู้ประสบเหตุ ภัยโควิดในครั้งนี้นะครับ ซึ่งประกอบด้วยหลักๆก็คือหมู่ห้ากับหมู่สิบสามของ ตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะครับภาคเอกชนแล้วก็ทั้งส่วนราชการอะไรด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่เราได้รับความกรุณาจากกองพันทหารม้าที่สิบแล้วก็กองพันทหารม้าที่สิบห้านะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของข้าวกล่องนะครับ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลนะครับ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองหน่วยงานเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับ ครับยินดีครับปโสครับ
ครับผมครับ มีวัตถุดิบไหม
รู้สึกไม่พอใช่ไหม
ถ้าถ้ามีวัตถุดิบก็ จะใช้งบเพิ่มเติมไป หรือว่ามีมาแค่นี้
ไม่มีหมูแล้ว หมูแทนต้องฆ่าหมูตัวหนึ่งอ่ะ หมูแล้วกล่องเดียวใช่ไหม
คือ
หรือสอง
คือคือจริงๆอ่ะตอนแรกผมวางแผนอย่างนี้ ว่า ให้สองกล่องแต่ บ้านที่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะ จะไม่ได้เข้ากล่อง
ครับ ครับนี่คืออาหารที่เราจะนำไปแจกพี่น้องที่ที่บ้านสมกรหมู่ที่สิบสามครับเป็นลาบหมูคั่วครับนะฮะแล้วก็มีผักสดยืนยันเลยว่าเชฟสั่งโดยตรงนะจากหน่วยทหารครับกองพันทหารม้าที่สิบห้าแล้วก็กองพันทหารม้าที่สิบแล้วเรามาร่วมด้วยช่วยกันครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนฮะ ถ้าอยากจะลองก็มาที่หน้าอำเภอเวลานี้เลยครับ